มาต่อครับผมมาวันนี้ เมื่อกี้เราสายหลุดไปนิดนึงนะครับอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะครับวันนี้เราตั้งเรือนเร่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาต่อได้เลยนะครับก็จะมีตัดรอบตั้งรอบตัดนะครับ ตัวนี้ switch mode นะครับ เราอยากให้มันมี นี่มันมี2โหมดนะครับมันมีเลือกได้2โหมดนะครับ เราก็เลือกเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาตั้งนะครับ นี่อีริก ตัวนี้มันเป็นการชดเชยครับช่วงปรับ ช่วงที่เรากระแทกคันเร่งนะครับเนี่ยให้เราเลือกอันล่างก็ดีนะครับ แล้วเราก็ปรับตรงนี้นะครับ แต่กล่อง standard มันจะมาโหมดหนึ่งให้เรานะ แต่ผมว่าเลือกตัวเนี้ยโหมดเป็นที่โหมด2นะครับมันจะมีช่วง ตอบสนองคันเร่งให้เราด้วยนะครับตรงนี้เราก็สามารถปรับได้เราก็กดโอเค อย่าลืม Enter ทุกครั้งนะครับเวลาเราทำการปรับจูนเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้สายหลุดไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพอเราตั้งเรือนเร่งเสร็จนะครับเราก็ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวผมขอลองสตาร์ทนิดนึงนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ฟังเสียง สมมุตินะครับสมมุติ รอบเดินเบามันดับนะครับเราก็เข้าไปที่หน้าน้ำมัน แบบนี้นะครับเราก็มาปรับตรงจุดล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ แต่บอกทุกท่านนะครับถ้าใครรอบเดินเบาต่ำเกินไปนะครับเราสามารถปรับไฟช่วยได้นะเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับ ว่ามันจะเร่งขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ปรับไฟนะครับไม่ใช่หน้าน้ำมันนะหน้าไฟ ผมเอาใส่ไปสักใส่ไป20นะครับลอง enter ดูนะครับว่ารอบจะเร่งไหมนะครับ นี่เห็นไหม มันเร่งขึ้นมาแล้วนะครับ พอมันเร่งขึ้นมานะครับเราอยากให้มันหอบกระแทกนะครับเราก็เข้าไปที่หน้าน้ำมัน อันนี้เอาให้เห็นชัดๆเลยนะครับเพราะว่า ตอนที่ผมถ่ายคลิปอ่ะมันไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้เนาะใครอยากให้ดูแบบอยากดูแบบไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับฟังเสียง เห็นไหม ความแตกต่างมันจะมีให้เราเลยนะครับ ตรงนี้ผมใส่ไปสัก5แล้วกันนะครับ อันนี้ขนาดผมยังไม่ได้ตั้ง Inject Degree นะครับมันยังหอบได้นะครับลองไปตั้ง Inject Degree เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เวลาจูนหอบนะครับเราจูนนี้ ใครอยากดูแบบไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับเนี่ยลองคอมเมนต์มาได้เลยนะผมปรับจูนให้ดูเลยครับเห็นเลยนะครับ ฟังเสียง เนี่ยมันเปลี่ยนแล้วครับ แล้วเราก็ปรับค่าน้ำมันหานะครับ อันนี้เอาสัก100นะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้เราก็ปรับรอบเครื่องช่วยนะครับ เพราะว่ามันหอบ เพราะว่า ช่วงรอบมันห่างเกินไปนะครับ บางเสียงนะครับ ดับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลอง มันต้องทำให้เร่งกว่านี้นิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากหอบกระแทกแรงๆนะครับ อันนี้มันหอบ มันหอบเบาเกินไปนะครับ นะครับ ถ้ามันดับนะครับ เราก็เพิ่มไฟสักหน่อยก็ได้นะครับ ตรงรอบเดินเบาเนี่ยนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ปรับให้มันอยู่สัก อยากให้มันเกิน27แล้วกันนะครับ หน้าไฟนะครับ หน้าไฟช่วงรอบเดินเบานะ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะหอบประมาณนี้ ถ้าอยากให้มันหอบอีกนะครับ ไปหน้าน้ำมันนะครับ ก็ คนดูทั้ง4คนนะครับใครอยากดูแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะ อย่าดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวไม่รู้นะครับ ใครอยากรู้นะครับ อยากรู้ว่าจูนแบบไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ดูอย่างเดียวไม่รู้นะครับ อันนี้อยากให้ทุกท่านนะครับ คอมเมนต์ถามนะครับ จะได้เข้าใจนะครับในการปรับจูนนะครับ นี่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เสริมนะครับ เรื่องการเดินหอบนะครับ ก็จะมีปรับประมาณนี้แหละนะครับ ปรับช่องนี้ด้านล่างสองช่องนะครับ แล้วก็จะมาข้างบนปรับรอบนะครับ ปรับรอบช่วยนะครับ นี่นะ ตารางด้านบนตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ปรับได้เลยตัวนี้ เราอยากได้เท่าไหร่นะครับ ปรับได้ นี่นะครับ ถ้าใคร จูนแล้วนะครับ รถไม่หอบช่วงเครื่องเย็นนะครับ เข้าไปตั้งที่ Setup ตัวบนนี้นะ เข้าไปที่ Setup Parameter นะครับ แล้วก็จะมาปรับตรงนี้ อันนี้สำหรับรถที่เครื่องมันเย็นแล้ว มันไม่หอบนะครับ อยากให้มันหอบเลยนะครับ ใส่สัก 0.05 แบบนี้นะครับ แล้วกดส่งไป กดส่งแล้วกดโอเคนะครับ อย่าลืม Enter ด้วยนะครับ อันนี้คือ ช่วงที่เครื่องเย็นแล้วมันไม่หอบนะครับ ถ้าใครปรับแล้วไม่หอบลองปรับตรง setup นะครับ setup ด้านบนนะ หัวมุมขวา ไอหัวมุมซ้ายนะครับ หัวมุมซ้าย เขียนว่า setup แล้วก็พารามิเตอร์นะครับ ตัวนี้ลองปรับดูนะครับ ถ้าใครไม่หอบนะครับ อันนี้เดินหอบนะครับ อันนี้เดินหอบ อันนี้เจ้าของรถไม่หอบหรอก ไม่อยากเอาหอบนะครับเอาอยากเดินเบาปกติ แต่ว่าผมอยากปรับให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดินหอบประมาณนี้นะครับ ใครอยากหอบกระแทกก็ปรับรอบให้มันเร่งนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากหอบแรงๆจริงๆอ่ะ อยากให้ปรับที่เร่งตัวนี้ก่อนนะครับ ให้มันอยู่ตรงเนี้ยสัก ให้ไม่ได้สัก60อ่ะ ผมบอกเลยว่าโคตรกระแทกอ่ะนะครับ เวลาปรับเดินหอบกระแทกนะครับ นี่พอเราได้ค่าที่ถูกใจแล้วเราก็จบนะครับ ตัวนี้ แล้วมาท่อยิงนะครับ ท่อยิงนิดนึงนะครับ สงสัยจะไม่มีคนอยากดูเนาะ <laughs> ไม่มีใครคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ เข้าไปที่หน้าไฟก่อนนะครับ ปรับอย่างนี้นะครับ หน้าไฟแถวล่างสุดนะครับ ให้เราปรับ แถวล่างสุดแถวเดียวนะครับ นี่ให้ใส่ค่า0ไปเลย แล้วกด enter นะครับ นี่เราก็มาหน้าน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ใส่นะครับ ลองดูนะครับ ถ้า 95 91 E85 เนี่ย มันจะใส่ค่าต่างกันนะ ถ้า E85 น่าจะอยู่ประมาณ 8 ขึ้นนะครับ ถ้า 91 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 4 5 6 7 ประมาณนี้นะครับ 8 นะครับ ลองปรับดูนะครับ รถทุกคันไม่เหมือนกัน แต่ถ้า 95 ก็จะเป็นประมาณ 1 นะครับ ถึง 4 ประมาณนี้ครับ เสียงผมชัดไหมครับ ขอเสียงหน่อย ไม่แน่ใจว่าได้ยินกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมลองใส่สัก 3 แล้วกันนะครับ 3 แล้วกด Enter ไปอย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้ดูนะครับว่ามันยิงไหม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ยิงแล้วนะครับ แต่ว่ามันดังนะ ไม่อยากเบิ้ลดังมากนะครับ พอเราได้ค่าปุ๊บ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครปรับท่อยิงแล้วนะครับ รอบเครื่องค้างนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ รอบแก้รอบเครื่องค้างด้วยนะครับ มันจะค้างแน่นอนนะครับ ถ้าเราปรับท่อยิงนะครับ เนี่ย ให้ใส่ตรงนี้สัก 80 นะครับ ลองดูก่อนนะครับ ถ้ามันค้างถึงจุดไหนนะครับ ให้เราปรับใส่ค่าไปถึงนั่นเลยนะครับ อย่าง 80 เราก็ใส่ไปถึงเลขนี้ได้เลย นี่นะครับ 80 ได้เลย แบบนี้นะ แล้วกด Enter นะครับ เนี่ย แก้รอบค้างนะครับ ใครเครื่องค้างลองแก้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องไปปรับหน้าน้ำมันนะ ไอ้แก้รอบเครื่องค้างครับ หน้าน้ำมันหน้าเดียว อันนี้คือท่อยิงนะครับกับแก้รอบเครื่องค้างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองแก้นะครับมันจะมีอีกอาการหนึ่งคือ เวลาเราบิดนะครับออกตัวมันจะสะดุดสะดุดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ผมลองเอาสัก3ดูนะครับเพราะว่ารถ ลูกค้านะครับออกตัวสะดุดนะครับ เพราะเขาเคยไปจูนมาแล้วเนาะ รถคันนี้เคยไปจูนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลออกตัวนิดนึงนะครับ ดับนะครับตอนนี้ สักครู่นะครับใครดับก็ลองปรับดูได้นะครับ อันนี้ผม ปรับค่าน้ำมันนะครับปรับค่าน้ำมันดูก่อนนะครับอันนี้30เสียงเพลงก็ดังเกินนะครับ ผมลองสตาร์ทดู อาการนี้น่าจะน้ำมันหนานะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปปรับให้ดูนะครับว่ามันจะเด็ดมันจะ สตาร์ทติดหรือเปล่านะครับเหมือนน้ำมันมันหนา ลองอันนี้ผมตัดปรับหน้ารองนะให้ใส่ค่าลบดู ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่านะครับลองดูนะครับมันมีวิธีการปรับหลายอย่าง เอ๊ะ เร่งแล้วนะครับ นี่ ปรับที่เดินเบาตรงนี้ก็ได้นะครับบางทีเหมือนน้ำมันมันหนาไปนะครับ อันนี้ลดน้ำมันหนานะครับเดี๋ยวผมลองปรับตอนนี้ลดดู อันนี้นะครับอันนี้24เอาลบสัก15อันนี้เราเอารอบเดินเบาก่อนนะครับ นี่ช่วยได้นะครับช่วยได้ อันนี้ผมรู้แล้วนะครับลดน้ำมันหนานะครับลดน้ำมันหนาผมก็จะลอง เพราะเมื่อกี้มันบิดแล้วมันดับนะครับผมก็จะลองปรับเป็น ค่าลบแล้วกันนะครับลบแล้วกัน ลองดูนะครับเพราะว่ารถ บางทีมันใส่หัวฉีดมาใหญ่เราก็สามารถปรับตัวนี้ได้ ลองเบิ้ลดูนะครับว่าขับได้ไหม โอ้ใช้ได้แล้วนะครับ บิดมันเลยนะครับ ติดมือแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีใครคอมเมนต์ถาม ผมจะจบประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะไม่มีใครถามสักคนเลยมีแต่คนดูนะครับ ไม่ต้องตั้งใจดูขนาดนั้นนะครับ คอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจูนเก็บให้ลูกค้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ใส่ไฟเบอร์ให้เขานะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม